สวัสดีครับผม วันนี้ก็มีพัสดุเข้ามา2กล่องนะครับผมเป็นพัสดุที่บอกเลยว่าตอนนี้เป็นกระแสอย่างมากนะครับ ก็คือ ชุดการ์ดวันพีครบรอบ 25 ปีนะครับผม เราก็เป็นซอง filmred นะครับที่ต้องไปดูหนังที่ญี่ปุ่นนะครับผมมี 500,000 ซองในโลกนะครับผมเดี๋ยวเป็นยังไงมาดูกันนะครับ เริ่มกันที่กล่องนี้ก่อนนะครับผมเป็น ซอง filmred นะครับผมที่ต้องไปดูหนังในประเทศญี่ปุ่นนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมขอเช็คพัสดุแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ โอเคครับผม ก็ซึ่งการ์ดในนี้นะครับผมสามารถเอาไปเล่นกับเซตหลักได้เลยนะครับผม ครับ นี่นะครับผม แล้วผมก็พอดีสั่งเป็นโปรโมของหนังสือมาด้วยนะครับ เรามาดูกันเลย ว้าว โอเคครับผม นี่เลยนะครับ นี่นะครับซองการ์ดเกมนะครับผมมาจาก ญี่ปุ่นเลยนะครับผมก็ฝากกดมานะครับ โอเคเรามาดูนี่ก่อนนะครับอันนี้ผมมาแกะ1ซองเลข1ซองเก็บไว้แล้วกันนะครับ ดูกันว่าโปรโมเป็นอะไรบ้างนะครับผม โอ้ซองมันสั้นมาก กลัวโดนการ์ดนะครับผมโอเคครับ มาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับผม นี่นะครับเป็นลูฟี่นะครับผม แต่ว่าเป็นยามาโตะนะครับ ว้าว แล้วก็รอนะครับผมชุดวาโนะนะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็น มังกรไคโดนะครับผม โอเค เป็นโปรโมที่ถือว่าสวยเลยนะครับผม ใส่ซองกันให้สักนิดนะครับ ก็เอาไปเล่นได้นะครับผมถือว่าเก่งเลยนะครับผมโดยเฉพาะหล่อนะครับ ยามาโตะก็โอเคนะครับแต่ว่านะถ้าเป็นน้องยามาโตะเราก็เก็บหมดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นลูฟี่นะครับผม ออกมาแป๊บเดียวลูฟี่ก็มีหลายแบบแล้วนะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับผมวางไว้ตรงนี้ โอเคครับแล้วก็มาถึงเมนหลักของเรานะครับ เป็นชุดน้องอุตตะนะครับผม โอเคผมอยากเก็บซองน้องไว้ด้วยเดี๋ยวตัดดีๆนะครับผม มีเหมือนจะมี15แบบ40ใบนะครับผม โอเค คือมาเป็นปึกเลยนะครับผม เขาใส่นี้มาให้ด้วยนะครับ เป็นที่รัดนะครับผม โหแน่นมาก โอเค โอเคครับ ใบแรกก็จะเจอน้องอุตตะเลยนะครับผม เป็น leader นะครับผม ก็เป็นแก๊งของในฟิล์มนะครับ ได้มา2ใบ แล้วก็เป็น ใบฟิล์มเหมือนกันนะครับผม แล้วก็เป็นโจรสลัดน้อยนะครับ โอ้ยตัวน่ารักจัง ก็เป็นแชงนะครับผมโอ้โหค่าแรก8 ตีหมื่น ได้มาเท่าไหร่2ใบป่ะครับแล้วก็เป็นรอนะครับผม อ๋อโจรสลัดน้อยเมื่อกี้คือโคบี้นะครับผมจำชื่อได้แหละ <laughs> แล้วก็บาโอ โทมิว บาโลโทมิว แล้วก็มีปีโป้นะครับผม โอ้ยเคาน์เตอร์ 2,000 ด้วยน่าใช้ได้นะครับผม แล้วก็ไปเร็วกันหน่อยนะครับแล้วก็ เป็นมือขวาของแชงนะครับผม จำชื่อไม่ได้อีกแล้ว <laughs> ก็ลูฟี่นะครับผม โอ้ลูฟี่ได้มา3ใบเลยแล้วก็ยาซบนะครับ ตีแรงกันทั้งนั้น ก็เป็นอีเวนต์นะครับผม ก็อีเวนต์ แล้วก็เป็นดงนะครับผม แล้วก็มีแบบ line product นะครับ ดีมากๆเลยครับผม นี่นะครับก็น่าสะสมนะครับผมหรือเอาไปเล่นก็ได้นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กล่องต่อไปกันเลยครับเป็นไฮไลท์ของคลิปนี้นะครับผมสักครู่นะครับ โอเคครับผมก็เป็นกล่องนี้เลยนะครับกล่องใหญ่นิดนึงเดี๋ยวผมเช็คพัสดุแล้วเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยโอเคครับผม เซตนี้นะครับ ตอนนี้คือราคาไปหวันแล้วนะครับผม ก็คือโชคดีที่ผมพีทันนะครับผมราคาพีจริงๆประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับผม แต่แบบถ้าซื้อที่ญี่ปุ่นก็จะถูกกว่านี้นะครับ แต่ว่านะมันมาจากการขนส่งด้วยนะครับผม จะห่อแบบนี้เลย นี่นะครับ ตัดสักครู่นะครับผม นี่ครับมาแล้ว นี่เลย One Piece Card Game นะครับผม นี่ข้างหลังก็จะเป็น ทุกใบใน แฟ้มนี้นะครับ เราเปิดอะไรนะครับผม ว้าว โอ้สะท้อนแสงเลย โอเคเดี๋ยวผมตั้งอย่างนี้แล้วเดี๋ยวผมกล้องขึ้นนิดนึงนะครับผม ว้าวสวยมากๆเลยครับ เหมือนมันเป็นแบบ Ghost Rare ของแชงครับผมที่เป็นลายบางงานแต่นี่คือ Ghost Rare ทุกใบของกลุ่มหมวกฟางนะครับผม เรามาดูที่ทีละใบเลยนะครับผม นี่ นามินะครับผม ก็อุซบกับซันจินะครับ นี่ครับพระเอกของเรา ลูฟี่นะครับผมเหมือนเป็นลูฟี่ promo นะครับที่ได้จากงานแข่ง เป็นความสามารถเดียวกันเลย ก็โรบินนะครับผม ต่อไปเป็น แฟรงกี้กับบรูคนะครับ สวยมากๆนี่นะครับเป็น leader โซโลนะครับผม ตัวที่เก่งมากๆเลย ก็เป็นชอปเปอร์นะครับผม ก็ปิดท้ายด้วยจินเบนะครับลูกเรือคนล่าสุด ว้าวสวยมากๆเลยครับ ก็ถ้าใครยังไม่มีนะครับผมตอนนี้ก็ราคาค่อนข้างสูงแต่ผมคิดว่ายังไงก็คุ้มนะครับ คือมันครบรอบ25 ปีแล้วแบบ มันหายากกระแสดีขนาดนี้ยังไงก็ ถ้าไม่เดือดร้อนก็สามารถซื้อเก็บไว้ได้นะครับผมแต่เห็นข่าวว่าจะมีเปิดรอบใหม่คิดว่าน่าจะถูกลงหน่อยนะครับเหมือน เป็นจัดงานที่ญี่ปุ่นอีกที่หนึ่งนะครับผมก็คือเปิดให้ซื้อกันอีกรอบหนึ่งก็ยังไงก็หาร้านที่ชอบแล้วก็ราคาที่ใช่ได้นะครับผม ส่วนวันนี้ผมขอลาไปด้วยแฟ้มสวยๆแบบนี้นะครับผม ก็ สวัสดีครับ